ตอนที่101ศิษย์ที่น่ากลัว จิ้งจอกพันหน้ายักไหล่และพูดขึ้นทำไมต้องรับศิษย์มากมายด้วยล่ะผู้อาวุโสคนพวกนั้นอ่อนแอจนข้าสามารถสังหารทุกคนได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ฟังนะจิ้งจอกน้อยแม้ข้าจะไม่บอกให้เจ้าปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนเพื่อนแต่เจ้าก็ไม่อาจทำร้ายพวกเขาได้จางอยู่คิ้วขมวดจากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่าเจ้าจำไว้สำนักคังเฉียงมีข้อห้ามทะเลาะกันเองหากเจ้าฝ่าฝืนกฎเจ้าจะโดนลงโทษอย่างหนักอีกอย่างหลังจากนี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องเรียกข้าว่าเจ้าสำนักและห้ามเปิดเผยตัวตนในฐานะจิ้งจอกของข้าออกมา เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของศิษย์คนอื่นๆดังนั้นเขาจึงต้องจริงจัง จิ้งจอกพันหน้าแข็งแกร่งมากต่อให้ศิษย์สำนักคังเฉียงทุกคนจะร่วมมือกันก็ยังไม่อาจเป็นคู่มือของนางได้นอกจากนี้ตัวจิ้งจอกพันหน้าก็อาศัยอยู่ในเขตมืดมานาน จึงคุ้นเคยกับกฎแห่งป่าที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ฉะนั้นในสายตาของนางชีวิตของคนจึงไม่ต่างอะไรจากรากหญ้า หากไม่ย้ำให้ดีคงมีแต่พระเจ้าที่รู้ว่านางจะทำอะไรลงไปบ้าง ห้ามนั่นห้ามนี่ก็ได้ข้าจะไม่ทำร้ายพวกเขาจิ้งจอกพันหน้าเบะปากอย่างหงุดหงิด จางอยู่ไม่ได้สนใจการประชดประชันของนางและพูดขึ้นว่าเจ้าพูดจบหรือยังหากพูดจบแล้วก็ไปกันเถอะ ผู้อาวุโสไม่สิเจ้าสำนัก หือจางอยู่ที่เพิ่งก้าวออกไปแค่ก้าวเดียวก็ต้องหยุดชะงักจากนั้นก็หันกลับมามองจิ้งจอกพันหน้าด้วยความสงสัย จิ้งจอกพันหน้ากล่าวด้วยท่าทางกระมิดกระเมียนว่าท่านช่วยรอข้าสักประเดี๋ยวได้หรือไม่ จางอยู่ถามขึ้นมา มีอะไร ข้าอยากกลับไปที่ถ้ำเพื่อเอาของบางอย่างจิ้งจอกพันหน้าลังเลไปชั่วครู่และพูดขึ้นมาด้วยความโกรธแค้นมันคือสิ่งที่ทำให้ข้าต้องทนทุกข์มานานถึง1 ปีและทำให้ข้าต้องมีสภาพที่น่าอดสูข้าจะทำลายมัน เมื่อคิดถึงความทรมานที่ได้เจอมาตลอด1 ปีจิ้งจอกพันหน้าก็กัดฟันแน่น เจ้าหมายถึงไข่นั่นน่าหรือจางอยู่มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าด้วยสีหน้าแปลกๆจิ้งจอกพันหน้าทั้งโกรธทั้งอายแต่ก็ยังพยักหน้าใช่เป็นมันนั่นแหละ จางอยู่ครุ่นคิดอยู่สักพักก่อนจะพูดขึ้นมาว่าในความเห็นของข้าแล้วไข่นั่นต้องไม่ใช่ไข่ธรรมดาข้าว่าอย่าเพิ่งทำลายมันเลย อะไรนะ เจ้าไปเอามันมาให้ข้าข้าจะหาทางเปิดเผยความลับของมันออกมาเองจางอยู่มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าเมื่อเห็นสีหน้าที่ไม่เต็มใจของนางเขาจึงเกลี้ยกล่อมอีกฝ่ายมันได้ทรมานเจ้าแต่เจ้าไม่อยากรู้หรือว่ามันคืออะไร เมื่อได้ยินดังนั้นจิ้งจอกพันหน้าก็เริ่มสงสัยขึ้นมา นางลังเลเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าก็ได้ข้าจะไปเอามันมาให้เจ้าสำนักดู ไปเถอะข้าจะกลับไปรอเจ้าที่นั่นจางอยู่กล่าว จิ้งจอกพันหน้าไม่ลังเลใจนางทะยานไปยังส่วนลึกของเขตมืดทันที หลังจากนั้นสักพักร่างของนางก็หายไปจากสายตาของจางหยู จนกระทั่งจิ้งจอกพันหน้าหายลับไปจากสายตาจางหยูก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะเช็ดเหงื่อบนหน้าผากแล้วกินยาฟื้นฟูขั้นที่2เข้าไป สลัดผักผลข้างเคียงของยาเพิ่มพลังนี่หนักหนาจริงๆจางอยู่กลด่าอยู่ในใจไม่ต้องใช้มองทะลุเขาก็รู้สึกได้ว่าเส้นชีพจรในตัวเขาเหมือนจะระเบิดออกมาตอนไหนก็ได้ เท้าทั้งสองข้างหนักอย่างกับเหล็กนอกจากนี้ยังรู้สึกปวดเมื่อยที่กล้ามเนื้อเพียงแค่จิ้มเบาๆก็รู้สึกเจ็บจี๊ดไปถึงฟันสีหน้าของจางอยู่นั้นดูซีดมาก ก็รู้มอหลังจากที่กินยาฟื้นฟูเข้าไปจางอยู่ก็รู้สึกดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่มันก็แค่เล็กน้อยจริงๆมันยังห่างไกลกับคำว่าหายดี ชัดแล้วว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นไม่อาจจะหายดีได้ด้วยยาฟื้นฟูเพียงเม็ดสองเม็ด นี่มันท่าดีทีเหลวชัดๆจางอยู่รู้ความจริงข้อนี้ดี ในอนาคตหากไม่จำเป็นจริงๆข้าจะไม่กินมันอีก เมื่อรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดเหมือนถูกไฟลวกที่เส้นชีพจรจางอยู่ก็ตัดสินใจขึ้นมาทันที ผลข้างเคียงของยาเพิ่มพลังนั้นหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าที่เขาคิดเอาไว้เขาถึงกับสงสัยว่าถ้าหากกินยาเพิ่มพลังเข้าไปติดต่อกันหลายครั้งบางทีเส้นชีพจรของเขาก็อาจจะระเบิดขึ้นมาก็ได้ ผลข้างเคียงของยาเพิ่มพลังลวดลายระดับ3ช่างหนักหนานักแต่ต้องรู้ว่าแค่ยาเพิ่มพลังลวดลายระดับ1หรือ2ผลข้างเคียงของมันก็ยังน่าสะพรึงกลัวสำหรับผู้ใช้ทั่วไปยิ่งไม่ต้องพูดถึงยาเพิ่มพลังลวดลายระดับ3ที่จางอยู่ใช้เลย จางอยู่ลองโคจรปราณลึกลับในตัวตอนที่ปราณเคลื่อนที่ความร้อนในเส้นชีพจรก็ทุเลาลงดวงตาเขาก็เป็นประกายขึ้นมาทันที ปราณนี้มีผลในการฟื้นฟูเส้นชีพจรด้วยหรือ จากนั้นเขาก็ตบหัวตัวเองแล้วพึมพำออกมาด้วยความเสียดายว่าข้าเกือบลืมเรื่องสำคัญแบบนี้ไปเลยตอนที่ข้าฝึกดัชนีแห่งการสูญสิ้นเส้นชีพจรของข้าเองก็ได้รับความเสียหายและข้าก็รักษามันด้วยปราณลึกลับ ต่อมาเขาก็มุ่งหน้าไปยังเขตนอกพร้อมทั้งโคจรปราณลึกลับเพื่อรักษาเส้นชีพจรไปด้วย เขาเสียเวลากว่า15นาทีถึงจะมาถึงเนื่องจากระหว่างดันบังเอิญไปพบกับสัตว์อสูรว่าส่วนขั้นต่ำเข้าจึงมีการลงไม้ลงมือกันเล็กน้อยถึงจะกลับมาที่เดิมได้ เจ้าสำนัก เจ้าสำนัก ตอนที่เห็นจางอยู่คนจากสำนักคังเฉียงต่างก็เข้ามาล้อมเขาไว้